แป๊บเดียวเต็มตะกร้าเลย นี่ค่ะได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเก็บส้มนะคะ อันนี้นะคะทุกคนอันนี้เป็นฤดูกาลใหม่ของส้มแล้วนะคะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเราก็จะบ้านส้มบ้านเราเนี่ยก็จะออกดอกอย่างเงี้ยคือหอมมากเลยหอมดอกส้มไปทั้งสวนเลยนะคะ สวนเรานะคะมีส้มหลายพันธุ์นะคะ มันก็จะเหลือส้มฤดูร้อนที่จะเหลือให้เราเก็บนะคะ วันนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะเก็บส้มไปทำ น้ำส้มเข้มข้นนะคะ แบบที่เรากินกันที่ไทยนะคะ ที่เอามาผสมน้ำโซดาอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ส้มหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะมี รสเปรี้ยวนะคะ ซึ่ง เหมาะมากเลยนะคะ ในการคั้นน้ำมันจะทำให้น้ำเราอ่ะแบบกินแล้วรู้สึกแบบไม่เลี่ยนเกินไปนะคะกินกับอาหารเนี่ย มันก็จะแบบมันจะชุ่มคอนะคะ ก็เดี๋ยวไปเก็บทางนู้นกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือต้นส้ม หน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูลูกหนึ่ง นี่เขายังเขียวอยู่นะคะ ตรงนี้ ส้มฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีปุ่มเป็นปุ่มจุดๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นส้มหน้าหนาวเนี่ย มันจะเป็นแบบ เหมือนก้นเขาจะแบบใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เหลือไม่กี่ต้นนะคะ ทุกคนแต่ว่า รู้สึกว่าปู่จะมีส้มสีเลือดด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้จะยังมีอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเก็บอันนี้ก่อนนะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนแป๊บเดียวเต็มตะกร้าเลยค่ะ แล้วก็หนักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างนะคะ อันนี้ก็คือต้นข้างๆนะคะ ก็ยังมีอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ ส้มหน้าร้อน อันนี้ส้มหน้าหนาวนะคะ เราต้องล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เปลือกของส้มนะคะ ควรจะล้างสักประมาณ 2-3 น้ำนะคะ เฟนต้ามาเลย กลิ่นเฟนต้าน้ำส้มชัดๆทุกคน ส้มอันนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวขึ้นบ้านกันค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มหั่นส้มกันนะคะ เอาแต่เปลือกข้างนอกนะคะ เนี่ย ทำแบบเนี้ย เรามี อุปกรณ์ทำไมเราไม่ใช้ ทำไมเราไม่ใช้ มาคั้นน้ำกันค่ะ แป๊บเดียวเต็มเลยค่ะทุกคน เราจะตวงนะคะทุกคน เราจะได้ทราบอัตราส่วนค่ะ ค่ะเปลือกส้มนะคะ เราก็จะน้ำตาลหมักนะคะ น้ำตาลเชื่อมเอาไว้ น้ำส้มได้ประมาณ2 ลิตรครึ่งกว่าๆนะคะ 2 ครึ่ง น้ำส้มนะคะมากรอง ใส่หม้อ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาน้ำส้มนะคะ ตั้งไฟเลยค่ะ น้ำตาลอันนี้นะคะ ความจริงต้องรอประมาณชั่วโมงนะ เรารีบใส่ลงไปเลย คนตุรกีบางสูตรนะคะ เขาก็จะเอาส้มนะคะ หั่นเป็นเต๋าเต๋าเต๋าใหญ่ๆนะคะ เต๋าใหญ่ๆแล้วเขาก็เอาไปแช่ช่องแข็งเลย แยกแช่ช่องแข็งเลยแล้วเสร็จแล้วเขาก็เอามาปั่นนะคะ เอามาปั่นกับน้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำ ถ้าใครไม่อยากใส่น้ำตาลนะคะ ก็ทุกคนสามารถใส่น้ำผึ้งได้เลยนะคะ น้ำผึ้งก็มีประโยชน์นะคะ มันก็จะเหมือนแบบ honey lemon เนาะ จริงๆตอนนี้กินได้แล้วนะทุกคนอร่อยมากเลย อีกประมาณ2เดือนนะคะ ถึงจะกินได้เนาะ มันถึงจะหวาน อันนี้คือเปรี้ยวอย่างเดียวเลยนะ แบบไม่มีรสหวานเลยนะ เปรี้ยวส้มอันนี้ค่ะ มันยังไม่สุกนะคะ แต่พอใส่น้ำตาลลงไปอร่อยอร่อยอะทุกคน แต่เราจะทำเป็น concentrate นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มจนน้ำเดือดนะคะ เราก็สามารถตักเปลือกส้มขึ้นเลยนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เปลือกส้มเนี่ยงวดไปกับน้ำส้มนะคะ จริงๆสูตรนี้นะคะ ถ้าใส่น้ำส้ม1ลิตรเนี่ย เขาจะให้ใส่น้ำตาล2ถ้วยนะคะ แต่เฟิร์นลดเหลือ1ถ้วย เพราะว่าไม่อยากให้มันหวานเกินไปนะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ ให้มันเริ่มเหนียวๆนะคะ ก็อาหารเย็นวันนี้นะคะ เฟิร์นจะทำเมนูเฝอนะคะ ทุกคนเนี่ยยังไม่เคยกินอาหารเวียดนามนะคะ เฟิร์นก็คิดว่ามันไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายนะ มันไม่ยุ่งยากเหมือนก๋วยเตี๋ยวไทยนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองทำแล้วก็จะให้หนุ่มๆลองชิมดูนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นกระดูกขาวัวนะคะ ที่มันเป็นแบบนี้นะ คือเขาตัดมาแล้ว นี่ ก็เดี๋ยวเราจะเอากระดูกนะคะ ไปย่างไฟแรงๆเลยนะคะ ให้มันเกรียมๆหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปต้มนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นใส่หม้อลมร้อนแล้วก็เอาไปอบค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเอาออกมาจากหม้ออบลมร้อนนะคะ นี่เฟิร์นก็ค่อยพลิกนะคะ ก็คือ 15 นาทีด้านนี้ 10 นาทีด้านนี้ อีกด้านหนึ่ง 10 นาที คือไฟแรงสุดเลยนะคะ 230 องศา เนี่ย พักเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำตัวเครื่องเทศนะคะ ส่วนตัว เครื่องเทศนะคะทุกคน เครื่องเทศจะมี นี่อบเชย2แท่งค่ะ แล้วก็มีโป๊ยกั๊กลูกผักชีช้อนโต๊ะ1 กานพลู3ดอก เฟิร์นไม่มี charcoal นะคะ เฟิร์นก็ใช้ ลูกเห็น4เม็ดประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาไปคั่วไฟอ่อนๆค่ะ แล้วเราก็เอาหอมใหญ่นะคะ คว่ำลงไปเลย ขิงเท่านี้นะคะ คว่ำไปเลย ไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะคะ เอาให้มันดำๆเลยนะคะ ถึงเวลาต้มน้ำสต๊อกแล้วค่ะ กระดูก เราอาจจะได้แบบ น้ำไม่เยอะ ต้องซื้อหม้อใหญ่กว่านี้ละ เครื่องเทศใส่ไปเลย ถ้าใครมีที่ห่อก็ห่อนะคะ เฟิร์นขี้เกียจแล้ว เพราะว่าใส่หม้อแรงดันค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ เกลือทะเลนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลจริงๆมันต้องใช้น้ำตาลกรวดนะคะ เฟิร์นก็ไม่มีเนาะ น้ำปลาเดี๋ยวเราจะใส่ที่หลังนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อส่วนเขาเรียกว่าเหมือนเสือร้องไห้นะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า brisket อ่ะ มันเป็นส่วนที่เขาเอาไปทำ เนื้อบด คนตุรกีไม่ค่อยกินนะคะ แบบเนี้ย คนตุรกีไม่ชอบกินเอ็นหรือเป็นมันๆอะไรอย่างเงี้ย เขาจะขายถูกๆ แต่ว่าเนี่ยของอร่อยเลยนะ เราก็จะเอา มาจี่กับกระทะแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะเอาลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไป ให้ปริมาณน้ำ อยู่ที่ที่เขาจำกัดนะคะ แล้วค่อยมาปรุงอีกรอบนึง เร่งไฟ ให้น้ำเดือดนะคะ เฝอจริงๆน้ำมันต้องไม่ขุ่นนะคะ คือมันจะต้องแบบต้มด้วยไฟอ่อน ทีนี้เราก็แบบเร่งรีบเนาะ เฟิร์นก็จะปิดหม้อนะคะ แล้วก็หลังจากเดือดก็ต้มไปประมาณสัก2ชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะเราก็ได้แล้วนะคะนี่ อันนี้ขอตักเนื้อ ขึ้นก่อน เปื่อยมากเลย อู้หลุดเลย อันนี้เป็นส่วนหางนะคะ ขออนุญาตตักขึ้นให้หมดเลย ตักกระดงกระดูก ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เอาเส้นลงไป แล้วก็ใส่เนื้อตุ๋นลงไปค่ะ จัดแบบหนักๆไปเลย เนื้อเยอะๆ แล้วก็เนื้อสัน อันนี้เป็นเนื้อสดนะคะ เขาเรียกว่าเนื้อหมก เสร็จแล้วเราก็จะราดน้ำที่เดือดลงไปน้ำซุปที่เราเนี่ยค่ะราดลงไปเลย แต่งด้วย ต้นหอมก็ไม่มีผักชีนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นทำจนครบทุกจานแล้วก็เอาไปเสิร์ฟได้เลยค่ะเอา
Ben söylesene.
เทใส่
Oo.
น้ำเชื่อมเทใส่นะคะน้ำเชื่อม
Ha, Tesla'da yangın çıkmış. Duydun mu? Araba yanmış.
อุ้ย
Allah Allah köpürdü.
Bu da söylesene onu.
Ferah.
Neydi? Burası neresi?
Için
ชิมเด็ชิม
İstanbul. Elektrikli ara.
เป็นไง
Tesla yangın. Elektrik problemi.
O ne göster? Merhaba.
Hi, how I do eat?
นี่นะคะทุกคนกินกับซอสพริกศรีราชาแล้วก็ฮอยซินซอส
จะทำแบบไหนครับ
จะจิ้มเอาเนื้อจิ้มก็ได้หรือว่าจะเอาเนื้อใส่ไปข้างในก็ได้แบบนี้ก็ได้อย่างเงี้ย Limon limon
Tamam.
Acı biber.
Oo.
Bu çok acı.
Oo.
Bu kuyruk bak. Kuyruk.
Ha, kuyruk o mu?
Evet.
Yeter, teşekkür ederim. Yeter.
Tamam yeter tamam.
Tamam. Çok verdin. Bunlar ne Ayşe?
Ye işte komutan.
Hı?
Bu ne bu?
Bunu yiyeceksin komutan.
Nane mi?
Ha, nane.
Nane o.
Buyur. Sana biber hediye ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ ol. Sen ye benim yerime. Benim yerime sen ye. Tamam. Onun yerine, benim yerime yedi. Tamam.
Oh.
Oo, Ayşe bunlar şampanya mı ya?
Evet.
Ya <coughs> komutan ekmek yok ya.
Nasıl?
Bak komutan. Bak this one. This one.
นักซวบในตำนาน
Biraz da biz üfürelim ya.
Al üfür buyur.
Kurtardım. Al sen bunu ye. Hav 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 hav.
Daha var büyük böyle.
Yok yok, onu yemezsin onu. Boş ver.
Hav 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 hav.
Ona zarar zarar.
Hav hav.
O yaşlı.
Ayşe. Baba bak. Ayşe.
Yaşlı zarar.
Ayşe bak. Kurtardın kurtardın. Yoksa sana hiçbir şey kalmaz ha.
Yok yok. Bir şey olmaz.
Tamam. Bak.
Yeter, fazla et yeme. Kaç yaşına geldin?
Hmm.
Ah hadi.
Ben de yiyeceğim.
Dana kuru de ki bu.
Ben de yiyeceğim. Buyur.
Ha.
Nasıl yeniyor?
Hmm.
ผมจะได้กินเฟิร์น
Evet.
Limon sıktın mı?
Yok.
Al, niye sıkmıyorsun? Al. This one, what you eating, you know what is this?
I never eat this. In Thailand.
Yes. Bu Vietnamlı.
He.
Vietnam.
Komutan.
Vietnam noodle bu. Vietnamlı. Phở.
Bir.
Vietnam'ın noodle'ıymış bu.
Ha.
Özel bu. Taylandlı değil.
Hmm.
Phở bu phở. Yemek nasıl yemek?
Süper süper.
Süper.
Süper şahane.
ไม่มีใบไอ
Şimdi
ใบโหระพา ใช้ใบอันนี้แทน
süper.
มิซูน่า
Hı hı. Hı hı. Sağ ol, teşekkür.
เนื้อนี่ขนาดทำง่ายแล้วนะคะ
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
ใส่ฮอยซินกับศรีราชาแล้วอร่อยขึ้นเยอะเลยทุกคน
Bak, görüyor musun? Hı hı.
How is it? Bitter เหรอ Strong เหรอ
It's nice.
Nice อะ
Bak.
Canım, where are you lan?
Beğendin mi?
Aç mı?
อันนี้ผักน้ำเบตง
Beğenmedin mi?
ผักน้ำเบตง
Güzel, fena değil ya. Yemiş.
Bu güzel değil mi? แม่ดิ
Ben de bir şeyi beğensin.
แม่ดิ
Beğensene.
Ama bu da çok güzel. Yani, valla bu da çok güzel. Meypet Meyaroy. Okay.
Okay.
That's right.
That's right. Ne?
Okay.
Okay. Good now. Evet. La. Together hadi. Ciao. Ah. Evet.
Tamam.
Ah. Me pet me aloy.
Hmm. Meypet Meyaroy.
Me pet me aloy to kon.
Okay. To come.
บ้า
Kazandım. Al. Meypet Meyaroy. Hadi. Dur. Dur bir dakika de. Babanın sırtına vur oğlum. Ölecek adam. Vur vur.
İşlemi
He he. Aa, sen soda ver soda. He içsin. Oh. Meypet Meyaroy. Okay. Okay. Ha, ha. Ha, gördün mü?
Al buz. Buz alacak mısın?
Alo. Alo 100
Alo หนึ่งสองสาม
100 112 SOS
118 80.
SOS SOS.
โอเคพูดนี้ไม่เผ็ดไม่อร่อย
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
เออโอเคทุกคน What do you think about this one? Is it different from Thai?
Yes, very different. I give two.
ไทยไทยไทยร้านก๋วยเตี๋ยวแม่เฝอมา
ไทยอร่อยกว่า
ไทยอร่อยกว่าเออ Sence Tayland mı Vietnam noodle mı daha iyi? Daha güzel.
Ender yani nadir yaptığın için güzel, çok güzel.
Güzel ha.
Güzel. Aynen.
Okey.
Aynen.
ค่ะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็ขอให้กดไลค์
Right.
เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็อย่าลืมกด
Kote sasika koki.
แล้วก็กด
กระดิ่งแจ้งเตือน
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ
ปะ
บ้านไร่
Türk.
พูดก่อนบ้านไร่ตุรกี
Vallahi Türkiye. Vallahi Türkiye.
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยไปเอาน้ำมาให้บาบ้าแล้ว <laughs>